ครับสวัสดีครับผมช่างหนูนะครับจากร้าน CNB Auto Seat แหลมฉบังชลบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นงานหุ้มคอนโซลใหม่นะครับ แล้วก็ซ่อมคอนโซลที่หักนะครับรถลูกค้า Airbag แตกนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ขัดนะครับให้เข้ารูปนะฮะ อันนี้ก่อนทำนะครับ พวงมาลัยด้วยนะครับหุ้มหนังพวงมาลัยใหม่ นี้ก่อนทำนะครับ อันนี้ก็โป๊เก็บงานเรียบร้อยนะครับเหลือขั้นตอนการหุ้มนะฮะ นี่นะครับ โอเคก็หุ้มหนังเสร็จเรียบร้อยนะครับ หุ้มคอนโซลใหม่ปุ่มแต่ใหม่แล้วก็หุ้มหนังพวงมาลัยใหม่นะครับ งานแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สนใจงานอันนี้ติดตามได้ที่เพจร้านทำเบาะชลบุรีนะครับ โดยช่างหนุ่มเบาะหนังนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ แล้วก็อันนี้นะครับหุ้มเบาะคู่หน้าใหม่นะครับหนังสีครีมตรงรุ่นออติสปี2010นะครับ